I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนเลยนะครับแมนยูแยกทางสองทีมแพทย์หลังจบฤดูกาลนี้เส้นผลงานนักเตะบาดเจ็บซ้ำซากล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีกับแฟนบอลปีศาจแดงเมื่อทางด้านแกรี่โอลิคอตหัวหน้าแผนกเวชภัณฑ์กีฬาและรวมไปถึงจิมม็อกสันแพทย์อาวุโสของทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งลาออกจากสโมสรเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยคาดว่าเป็นการเส้นผลงานที่ย่ำแย่นะครับหลังจากนักเตะปีศาจแดงบาดเจ็บซ้ำซากตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งมีรายงานว่าตัวของแกรี่โอลิคอตตัดสินใจอำลาทีมแพทย์ของทีมปีศาจแดงภายหลังที่เข้ามารับตำแหน่งได้เพียงสิบแปดเดือนเท่านั้นในขณะที่จิมม็อกสันหัวหน้าทีมแพทย์อาวุโสก็ได้แจ้งอำลาทีมเช่นเดียวกันหลังอยู่กับสโมสรมาสองปีเพื่อมองหาโอกาสใหม่อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวของสโมสรได้ระบุว่าการแยกทางของทั้งสองคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลดจำนวนบุคลากรเพื่อเซฟงบประมาณของเซอร์จิมซึ่งอาจจะตีความก็คือคงจะโดนปลดเพราะว่าผลงานในการดูแลนักเตะของทั้งคู่ยังไม่น่าพอใจโดยการอำลาของโอลิคอตถือว่าเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างมากนะครับหลังจากที่เขาย้ายจากอาร์เซนอลที่ร่วมงานกันมากว่าสิบสี่ปีเพื่อมาอยู่กับยูไนเต็ดในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีประสบการณ์และเป็นที่น่าเคารพมากที่สุดในด้านเวชศาสตร์การกีฬาของวงการฟุตบอลโดยแหล่งข่าวของสโมสรได้ระบุว่าการจากไปของโอลิคอตและม็อกซานเป็นผลมาจากการที่ยูไนเต็ดต้องประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นเล่นงานไปมากกว่า หกสิบ เคสในฤดูกาลที่แล้วและรวมไปถึงสถานการณ์ทีมในปัจจุบันที่ลูเบนอโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมต้องเสียผู้เล่นชุดใหญ่ไปถึงสิบรายจากอาการบาดเจ็บในฤดูกาลนี้และไม่สามารถหาผู้เล่นสำรองมาแทนที่ได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่าทีมแพทย์ทั้งสองคนจะยังคงทำหน้าที่ให้กับทีมต่อไปนะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านของการสรรหาบุคลากรคนใหม่เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการหยุดชะงักในการให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์สำหรับนักเตะในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังดำเนินการค้นหาบุคลากรคนใหม่เข้ามาแทนที่ก็น่าจะถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องแยกย้ายนะครับเพราะว่าในช่วงสองฤดูกาลนี้นักเตะปีศาจแดงบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับมันทำให้ส่งผลกระทบถึงฟอร์มในสนามด้วย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเชลซีสอบไม่ซื้อขาดซานโชส่งคืนแมนยูยอมโดนปรับเงินเพราะผิดเงื่อนไข ล่าสุดทางด้านคริสวิลเลอร์นักข่าวคนดังของเดลิเมลได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้ตัวของเจดอนซานโชปีกตัวยืมวัย ยี่สิบสี่ ปีอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรกับเชลซีหลังจากจบฤดูกาลนี้และตัวของซานโชต้องกลับไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากหมดสัญญายืมตัวกับเชลซีถึงแม้ว่าในการยืมตัวเจดอนซานโชในครั้งนี้สโมสรเชลซีจะต้องมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดด้วยราคา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ถ้าหากเชลซีจบไม่ต่ำกว่าอันดับที่ สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าตัวของซานโชไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีกับสิงห์บลูได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาและตัวของซานโชก็ไม่มีส่วนร่วมกับประตูมาแล้วถึง สิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกและนั่นทำให้เชลซีมองหาปีกคนอื่นมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โดยที่มีชื่อของเคซุสโรดริเกสปีกของเบติสเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพตำแหน่งนี้ของเชลซีในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าจากเงื่อนไขที่เซ็นกันไว้ถ้าหากเชลซีไม่ซื้อขาดซานโชจะต้องถูกลงโทษจากการทำผิดเงื่อนไขโดยทางด้านเดลิเมลได้ระบุว่าสโมสรเชลซีจะถูกปรับเงินเป็นจำนวนมากและคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านปอนด์หากพวกเขาผิดเงื่อนไขบังคับซื้อขาดเจดอนซานโชอย่างไรก็ตามหลังจากจบเกมที่เชลซีชนะเลสเตอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวของซานโชที่ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีกล่าวว่าเจ้าตัวมีความสุขกับการค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งตัวของเอนโซมาเลสกากุนซือของทีมทำให้รู้สึกว่าเจ้าตัวเหมือนได้อยู่บ้านและเราเติบโตร่วมกันเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าหากสุดท้ายแล้วฟอร์มของเจดอนซานโชไม่ดีขึ้นจริงๆสโมสรเชลซีก็อาจจะยอมโดนปรับเงินนะครับจำนวน สิบ ล้านปอนด์เพราะว่าการซื้อขาดเจดอนซานโชไปร่วมทีมสโมสรเชลซีก็ต้องแบกรับค่าเหนื่อยมหาศาลของเจดอนซานโชต่อด้วยแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างถ้าหากเชลซีไม่ซื้อขาดเจดอนซานโชจริงๆแบบซานโชเหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในทีมของรูเบนอโมริมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูมีลุ้นเอเดซอนอยากลุยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าโดยหลังจากที่มีรายงานว่าอาตาลันตาได้เปิดการเจรจากับเอเย่นของเอเดซอนกองกลางชาวบราซิลมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะแต่ก็มีรายงานว่าตัวนักเตะเองแสดงความสนใจนะครับที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังให้ความสนใจคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมหลังสัญญาของเอเดซอนจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก็มีรายงานว่ามีหลายสโมสรเฝ้าติดตามแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดโดยที่ตัวของเอเดซอนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ครบเครื่องที่สุดในยุโรปและโดดเด่นด้วยผลงานที่น่าประทับใจจนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรที่ต้องการดึงตัวนักเตะไปร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้แต่รายงานล่าสุดจากกัชโชเมคาโตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ระบุว่าปัจจุบันสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเอเดซอนไปร่วมทีม โดยมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขที่เพียงพอจะโน้มน้าวให้อาตาลันตาขายผู้เล่นดาวเด่นของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าคริสเตียโนจุนโตลี่ผู้อำนวยการกีฬาของม้าลายจูเวนตุสก็ชื่นชอบกองกลางรายนี้เช่นเดียวกัน และพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อคว้าตัวเอเดซอนมาร่วมทีม อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะใช้ประโยชน์จากความปรารถนาของเอเดซอนที่มีรายงานว่าตัวนักเตะต้องการทดสอบตัวเองในพรีเมียร์ลีกรวมถึงความไม่เต็มใจของอาตาลันตาที่จะขายนักเตะให้กับยูเวนตุสหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเสียเทิร์นคอปไมเนอร์ไปให้ยูเว่คนหนึ่งแล้ว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อเผยคอนเต้จ้องภาคฮอยลุนจากแมนยูแม้ว่าตอนนี้ยิงไม่ได้ ยี่สิบ นัดติดล่าสุดตามรายงานของวันที่ สิบสอง มีนาคม กัสเซลตาเดลโรสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้ออกมารายงานว่าตัวของอันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมนาโปลีแสดงความต้องการอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการคว้าตัวลาสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กจากปีศาจแดงแม้ว่าในตอนนี้ตัวของฮอยลุนจะฟอร์มบูสุดๆก็ตามโดยตามรายงานล่าสุดของสื่ออิตาลีได้ระบุว่าตัวของอันโตนิโอคอนเต้ชื่นชอบในตัวของลาสมุสฮอยลุนเป็นอย่างมากและตัวของคอนเต้ได้แจ้งไปยังบอร์ดบริหารของนาโปลีนะครับให้มีการเปิดรับการเจรจาคว้าตัวฮอยลุนหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทีมปีศาจแดงเองก็สนใจคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าของนาโปลีไปร่วมทีมเช่นเดียวกันโดยที่ปัจจุบันวิกเตอร์โอซิเมนย้ายไปเล่นแบบยืมตัวในตุรกีนะครับและตัวของโอซิเมนจะหมดสัญญายืมตัวหลังจากจบฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งนั่นอาจจะทำให้ความต้องการของทั้งสองสโมสรตรงกันนะครับโดยมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอเป็นเงินพร้อมแนบกับลาสมุสฮอยลุนเข้ามาให้กับนาโปลีพิจารณาปล่อยตัววิกเตอร์โอซิเมนหลังมีรายงานว่าตัวของอันโตนิโอคอนเต้มีวิธีใช้งานฮอยลุนเหมือนกับในลายของสกอตแม็กโทมิเน่สำหรับผลงานของวิกเตอร์โอซิเมนลงสนามให้กับกาลาตาสลายไป ยี่สิบเก้า นัดนะครับยิงได้ ยี่สิบสาม ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ส่วนในลายของฮอยลุนลงสนามไป สามสิบสี่ นัดยิงได้ เจ็ด ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง มีนาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Been the same way since high school. Uh, I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the